ค่ะ ช่อง Mystyle H นะคะ คลิปวันนี้นะคะ จะเป็นคลิปที่เราจะมาดูแคคตัสสายพันธุ์แอสโตรไฟตัมนะคะ เกิดลำต้นฟีบนะคะ ข้างล่างนี้แบบฟีบลงไปผอมลงไปนะ เท่าที่ไปดู YouTube มาเขาบอกเกิดจากการขาดน้ำนะก็เลยว่า จะ แก้ไขโดยการที่เอามาแช่น้ำนะคะ ไว้สักคืนหนึ่ง แล้วก็อันนี้รู้สึกว่าเริ่มต้นมันเริ่มเปลี่ยนสีนะคะ ก็ไม่รู้มันขาดน้ำมากน้อยแค่ไหนนะคะ หรือบางทีดินที่เราใส่ไปมันแน่นเกินไปนะคะทำให้ระบบรากเขาไม่สามารถที่จะดูดน้ำได้นะคะ เพราะนี่เพิ่งจะเปลี่ยนกระถางไปประมาณเดือนหนึ่งนะแต่ทีนี้ด้วยความที่ผู้จะทำช่องเนี่ยกังวลว่า มันจะขึ้นราหรือเปล่าก็จะใส่กันราไปผสมไปสักเล็กน้อยนะคะ แล้วก็อาจจะมีการพรวนดินเล็กน้อย กันว่าดินของเราอาจจะแน่นไป เพราะบางทีรดทุกวันแล้วอาจจะมีปัญหาได้ค่ะ ก็ไม่ใส่เยอะนะคะ ใส่ไปเล็กน้อยนะคะ อันนี้เป็นยากันรานะคะยี่ห้อแคปตาไซต์นะคะ ถ้าใครบางคนกลัวว่า จะขึ้นราก็ใส่ไปได้ เท่าที่ดูจาก YouTube ทั่วไปนะคะ เขาก็ ใช้วิธีนี้กันนะคะ เพื่อให้รากได้ดูดน้ำเร็วขึ้น แล้วก็จะใช้ไม้จิ้มเนี่ยแหละนะคะ จิ้มลูกชิ้นเนี่ยแหละนะคะ พรวนให้ดินมันร่วนซุยขึ้น เพราะบางทีเรา ลดน้ำมันนะการที่น้ำลงไปเนี่ย มันทำให้ดิน แน่นขึ้นแน่นขึ้นทุกวันนะคะ ก็ ใช้วิธีนะคะ ทั้งที่พรวนดินแล้วก็ แช่น้ำหวังว่ามันคงจะดีขึ้น เพราะเฝ้าดูทุกวันมันรู้สึกผอมลงผอมลงทุกวันแล้วก็ไม่เติบโตขึ้นนะแต่เขาบอกว่าถ้าหลังจากนี้แล้วเราแช่น้ำไปหนึ่งคืนหนึ่งวันแล้วอะไรก็แล้วแต่นะคะ ยังไม่ดีขึ้นอาจจะต้องไปที่ระบบรากของเขาว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะ พอแช่น้ำไว้สักวันหนึ่งแล้วก็เอามา ตั้งทิ้งไว้นะคะ สัก 6 7 8 วันถ้าไม่ดีขึ้นนะคะ คงจะต้องรื้อระบบรากกันใหม่นะคะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับระบบรากหรือเปล่าอาจจะเป็นเพราะเวลาที่เราเปลี่ยนกระถางมันนะคะ แล้วมันทำให้ เหมือนกับต้นเขาช็อกนิดนึงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ก็ลองดูหลาย ๆ แบบนะคะ ถ้าลองไปแล้ววิธีนี้ไม่ดีก็เปลี่ยนแบบนะคะ สังเกตแล้วก็ดูว่าวิธีที่เราเรียนรู้มา หรือทราบจาก ช่อง YouTube ต่างๆ หรือผู้เชี่ยวชาญต่างๆ ที่เลี้ยงแคคตัสมาก่อนเรานะคะ ถ้าดูแล้วทำตามเขาแล้วไม่ดี เราก็เปลี่ยนวิธีนะคะ เราสังเกตเขาทุกวันเราก็จะรู้เองว่าต้องทำอะไรบ้างนะคะ ถ้าวิธีที่ทำแล้วมันไม่ดีก็เปลี่ยนแบบนะคะ เปลี่ยนสไตล์นะคะ อันนี้คนให้ น้ำยาลานะคะ เขาแตกตัวผสมไปกับน้ำนะคะ จะตั้งทิ้งไว้อย่างนี้สัก1คืนนะคะ เดี๋ยวถ้าดีขึ้นเมื่อไหร่จะมาทำคลิปให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะให้น้ำเขาซึมให้รากเขาซึมดูดขึ้นมานะคะ ค่ะสำหรับ2ต้นนี้นะคะคือยิมโน ตัวนี้นะคะยิมโนด่างตัวนี้นะคะ ก็เห็นว่าถึงแม้มันยังไม่ตายนะคะแต่รู้สึกผิวของมันนี่แห้งนะคะแล้วก็รู้สึกเหี่ยวนะคะวันนี้ที่ไปดู YouTube นะคะก็ของผู้ที่มีความเชี่ยวชาญและทำมาก่อนเรานะเขาบอกว่าแม้กระทั่งผิวที่เป็นเหี่ยวแบบนี้นะคะเหี่ยวย่นเหี่ยวย่นลงทุกวันนะคะทั้งที่เรารดน้ำนะคะ ก็ใช้วิธีเดียวกันนะคะก็คือแช่ในน้ำนะคะ สักคืนหนึ่งนะคะ แล้วก็ตั้งมาทิ้งไว้นะคะแล้วดูสัก6-7 วัน8 วันสักอาทิตย์หนึ่งถ้ามันไม่ดีขึ้นอาจจะต้องรื้อระบบรากเหมือนกันเพราะถึงแม้ว่าเขาบอกว่าถ้าเป็นดินภูเขาไฟนะคะ ถึงแม้ว่าดูแล้วเป็นเหมาะที่จะปลูกเป็นดินที่เหมาะปลูกกับแคคตัสนะคะแต่ถ้าเกิดว่า เรารดน้ำไปทุกวันแล้วเกิดว่ามันทำให้การรดน้ำทำให้ดินแน่นแน่นขึ้นทำให้รากไม่สามารถดูดซึมน้ำได้นะคะก็อาจจะมีอาการแบบนี้เหมือนกันคือผิวจะเหี่ยวลงเหี่ยวลงนะคะมันจะย่นนะคะอันนี้มันจะมัน เวางามนะคะ ก็ต้องมาใช้วิธีแก้ไขโดยการแช่น้ำนะคะให้รากมันดูดน้ำให้เต็มที่นะคะ